ได้ไปอยู่ได้ อยู่ได้แหละ กี่ปีแต่ อ่ะ แท็กซี่ครับผม
สามล้อครับสามล้อ
นี่ละ แท็กซี่
สามล้อครับ สามล้อครับสามล้อ
แท็กซี่ว่าละ
สามล้อครับ
ลาแท็กซี่วะเนี่ย
สามล้อครับสามล้อ
หน้าผู้เดียวเนี่ยได้เนี่ยมอไซค์สามล้อ
สามล้อครับ
มอไซค์สามล้อครับ ได้นี่นะ ไอ้
เดี๋ยวจะได้ว่า แท็กซี่ละแท็กซี่
ครับผม ไหนครับ
สามล้อครับสามล้อ
ไป ผู้น้อยๆแท็กซี่ว่าเนี่ยเสียขาว แท็กซี่ว่าละ
สามล้อครับ
แท็กซี่ละแท็กซี่
แท็กซี่วะ
สามล้อครับสามล้อ
มีคนเดินวะดิ
สามล้อนะ
แท็กซี่วะล่ะ
สามล้อครับ
ได้
สามล้อบ่
แท็กซี่
สามล้อครับสามล้อ
เนี่ยผู้น้อยๆเสียขาวแท็กซี่สามล้อแท็กซี่ครับ
มาสามล้อครับที่สามมา
สามร้อยสามร้อย
พี่สาวกระเป๋าไล่อยู่ใส่ครับสามล้อบ่
แท็กซี่ว่าลาเสียขาว
พี่สามล้อบ่ครับ สามล้อบ่
แท็กซี่แท็กซี่
สามล้อครับสามล้อ
คันสี่ให้ก็บ่ได้แกบ่ได้กัน
สามล้อครับ
สี่คันบ่ได้แก
แท็กซี่ว่าละ
มาลายมา
ไปใช้ครับสามล้อมา
อย่าขาทำไมคนนี้ดอก
สามล้อครับ สามล้อมา ไปรถยังครับสามล้อมา
เดี๋ยว
ราคาเคยไปละว่า
ไปไป ก็เลือกขาไปไป
ได้เดี๋ยวรถเหยียบ
มา
สามล้อพี่ สามล้อครับ ครับ
เอารอด
โอ้คนหลายเลย
มอไซค์ครับ มาครับมอไซค์ครับ
สามล้อครับสามล้อ
ไปมาสนามเนี่ย
สามล้อครับ
มอไซค์ครับมอไซค์
สามล้อไอ้มา
แท็กซี่นะแท็กซี่
สามล้อครับ สามล้อครับสามล้อ
รักไว้รักแซว
มาลามาเนี่ยครับ
ออกแซวมันได้ออกแซวมันได้
สามล้อครับ มาลามาสามล้อมา ไปบ่สามล้อมา
แท็กซี่นะครับ แท็กซี่เอาอยู่เด้อ แท็กซี่แท็กซี่
สามล้อครับสามล้อ
รถเลียงเขาเบิดแล้วว่ารถเลียง
เดี๋ยวได้คันที่สี่เราเมื่อหรอก แท็กซี่แท็กซี่ แท็กซี่ว่าละเดี๋ยว
สามล้อครับไป สามล้อครับ สามล้อครับสามล้อ
แท็กซี่ว่าละ
สามล้อครับ
แท็กซี่แท็กซี่เร็ว
สามล้อ
นครชัยคันสุดท้ายครับ นครชัยแอร์ 24-50 กรุงเทพมหานคร Roi Et
แท็กซี่นะ
สามล้อครับ
แท็กซี่แท็กซี่นะ
สามล้อครับสามล้อ
แท็กซี่วะครับ
ใช่ใช้สามล้อครับ ไม่ใช่ที่สามล้อวะ
ไปดีกว่าเขาเป็นบ่ แท็กซี่ก็แล่นเลย
มอไซค์ครับ
แท็กซี่วะครับแท็กซี่
สามล้อครับสามล้อ
ไปแท็กคนเลย คนหลายๆอันสุดท้าย
สามล้อครับ
เขาทางในเพิ่มเลย แท็กซี่นะครับ
มาเสือส้มเนี่ย
ลาแท็กซี่ละ
เสือส้มเสือส้ม
แท็กซี่แท็กซี่
สามล้อครับ
เสือส้มสามล้อเร็ว
เสือดำ เสือดำมอไซค์ครับ
สามล้อครับสามล้อ
มอไซค์ครับ
แท็กซี่วะครับ
มอไซค์ครับ
ได้แท็กซี่มาละ
มาครับมาสามล้อมา
มอไซค์ครับ
แท็กซี่ครับพี่
สามล้อละสามล้อ
ไซค์ครับ
แท็กซี่วะ
ขาวขาวไหมเสือขาวเนี่ย
ไปรถหยังสามล้อวะ
ขาวอะขาว
แท็กซี่วะนี่
มอไซค์
สามล้อ สามล้อมา
สามล้อไหมครับ
มอไซค์ไหมครับ
แท็กซี่วะครับ
สามล้อมอไซค์
มอไซค์ครับมา
แท็กซี่ครับพี่ครับ
ครับมอไซค์พี่
หลายคนแย่ทุกคน